มาได้ไง
Damn.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราก็อยู่กันในเกมยันเดเระ Demo เช่นเคยนะคะ แล้วก็เราเนี่ยมาเล่นแบบเนื้อเรื่องใหม่นะคะ ทุกคนค่ะ คือเป็น mod ที่เพิ่งเข้ามาแล้วก็เป็น beta เท่านั้นนะคะ ทุกคนค่ะคือยังไม่มีเต็มตัวนะคะ คือปอก็ไปเจอมานะคะ บอกเลยว่าเป็น mod ที่เฮ้ยเขาเนี่ยจะรวมนะคะ ตัวละครจากทุกภาคนะคะ มาอยู่ด้วยกันค่ะทุกคนคือแบบ มันน่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ มาดูว่ามันจะมีอะไรบ้างนะคะ ทุกคนค่ะ คือนี่เลยค่ะ ปกติเนี่ยยันจังนะคะ จะไม่มีกระเป๋าอันนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้คือมาใหม่เหมือนกันนะคะ เป็นไง เขียนว่า love ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะทุกคน มีผู้ชายหนึ่งคนนะคะ อยู่หน้าโรงเรียนค่ะ เขาคือนี่เลยค่ะ เขาคือยากุซ่านะคะ ทุกคนเนี่ยก็น่าจะพอคุ้นหน้าคุ้นตาเขาอยู่นะคะ นางเนี่ยจะอยู่ในภาคของแม่ยันจังนั่นเองนะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยมาอยู่ในภาคยันจังด้วยค่ะ ว้าว ว้าว แล้วว่าแต่เนี่ย คุณลุงมาทำอะไรเหรอคะฮะอย่าบอกนะคะว่าวันนี้เนี่ยคุณลุงเนี่ยมีภารกิจจะต้องมาลักพาตัวใครหรือเปล่า คือถ้าใครที่รู้เนื้อเรื่องของผู้ชายคนนี้นะคะ บอกเลยว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างน่ากลัวนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีอำนาจแล้วก็มีลูกน้องเนี่ยหลายคนเลยนะคะ ทุกคนคือเอาง่ายๆเลยนะคะ เขาเนี่ยรับจ้างค่ะลักพาตัวคนอื่นกลับบ้านค่ะ แล้วก็แม่ของยันจังนะคะ ก็เคยไปใช้บริการเขาด้วยนะคะ โอ้ ก็คือลักพาตัวนะคะหนามหัวใจไปฆ่าค่ะ แล้วก็คนที่เขาเนี่ยลักพาตัวไปเนี่ยคือจะหายสาบสูญไปทันทีเลยนะคะ ทุกคนน่ากลัวมากค่ะ แกมันแบบมันเป็นเนื้อเรื่องที่แบบหดหู่แล้วก็น่ากลัวนะคะ นี่คือพลังของผู้ชายคนนี้นะคะ ทุกคน ก็คือเขาเนี่ยมีด้านมืดนะคะ ก็คือเป็นผู้ชายเทาๆนะคะไปค่ะ แล้วก็ยังมีตัวละครอีกหลายๆคนเลยนะคะ ที่ว่าปอจะพาทุกคนนะคะ ไปดูค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ เอ๊ะฮะ นี่ไง นี่คือเป็นน้องสาวของรุ่นพี่เดี๋ยว
Are you
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะนี่คือเป็นน้องสาวของรุ่นพี่นะคะแล้วก็ตัวโคตรเล็กเลยอะเห็นไหมตัวเล็กมากแล้วก็แบบว่าโคตรน่ารักเลยนะคะแล้วก็
okay?
เราเนี่ยทำ
I have to write a report about one of Japan's first emperors.
quest ให้เขา ได้ด้วยนะคะแปลว่าเราเนี่ยต้องฆ่าเขาได้แน่ๆเลยทุกคนค่ะ
How am I this is
เดี๋ยวไม่แน่นะคะปอเนี่ยอาจจะมาเล่นนะคะซีรีส์นะคะอันนี้เนี่ยยาวๆเลยก็ได้นะคะทุกคนค่ะเพราะว่าในนี้เนี่ยมันมีตัวละครเนี่ยหลายๆตัวเลยนะคะที่ว่าเราเนี่ยอยากจะฆ่าไงนะคะ <laughs> ดูดิแบบ แบบน่ารักจังเลยทุกคน
Really? You have an idea?
อ่าฮะโอเค แล้วเราเดี๋ยว มีออสนะแล้วก็มีไลบาลูด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะเสื้อผ้าคือโคตรน่ารักเลยดูสิฮัลโหล ไลบาลู ว้าว ดูหน้าตาของนางสิปอว่านะคะมันดูแบบว่าน่ารักขึ้นมากๆเลยนะคะแล้วก็ออสนาก็เช่นกันค่ะเสื้อผ้าคือแบบว่าเป็นฝาแฝดกันเลยนะคะแต่ว่าแค่คนละสีเท่านั้นนะแก เฮ้ยแกเฮ้ยเฮ้ยโคตรดีงานโคตรดีอ่ะเอาดีดูสิ คือสวยขึ้นมากๆเลยนะคะแล้วก็ออสนาเนี่ย แบบหน้าตาคือแบบว่ามันดูแบบว่าเบลขึ้นแล้วก็ดูหวานขึ้นด้วยนะคะซึ่งอันนี้นะคะเป็นตัวละครที่เขาเนี่ยสร้างขึ้นมาใหม่ค่ะดูสิเห็นไหมสวยมากค่ะคือคนสร้างเนี่ยเก่งมากๆเลยนะคะคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปที่ปอจะมารีวิวเฉยๆนะคะแต่ว่าแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยปอจะมาเล่นแบบจัดเต็มเลยนะคะ คือแบบรู้สึกตื่นเต้นนะคะคือตอนแรกเนี่ยปอคิดว่าเราคงไม่ได้มาเล่นเกมยันจังแล้วละค่ะเพราะว่าเราเนี่ยเล่นมาจนครบทุกภาคแล้วก็ทุกม็อดแล้วนะคะแต่ก็ยังมีอีกแบบหลายๆอย่างเลยค่ะที่ว่าเราเนี่ยพลาดไปนะคะอุ๊ยแล้วเธอคนนี้เราเป็นใครกันสวัสดี เฮ้ยทำไมหน้าตาเขาเนี่ยถึงแบบเป็นแบบนี้ล่ะคะเฮ้ย แบบว่าหน้าตาคือแบบโคตรหาเรื่องเลยอะนี่ฉันก็กลัวคนเป็นนะคะว่าแต่เขาคือใครกันดูสิ อ๋อคือเขาเนี่ยค่อนข้างเป็นคนที่ กลัวกล้องนะคะแต่ว่าเฮ้ยอย่าถ่ายได้ไหมฉันกลัวกล้องนะอะไรอย่างงี้นะคะทุกคน แล้วเธอเป็นใครเนี่ยทำไมเราถึงไม่คุ้นกับตัวละครตัวนี้เลยล่ะคะเธอเป็นใครเธอชื่ออะไรเธอมาจากไหนคะสวัสดี
I have to write a report about one of Japan's.
แล้วเราก็
How am I supposed to write a report about this is serious?
ทำ quest ให้เขาได้ด้วยนะคะ เจ๋วเลยอะจะว่าไปแล้วนะคะคือหน้าตาก็ค่อนข้างแบ๊วเหมือนกันนะคะผมสีชมพูตาชมพู ปากชมพูแล้วก็แก้มชมพูด้วยนะคะใช่ปะ
Really? You haven't?
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันว่านะที่แกเนี่ยมายืนตรงนี้เนี่ยแกคงจะมายืนดูรุ่นพี่สินะ แกนะน่าจะมีใจให้กับรุ่นพี่นะทุกคนว่าไหม มาได้ไง มาได้ยังไง มาได้ไงอ่ะ คือ เดี๋ยว ตอนนี้นะคะปอกำลังนึกอยู่ว่าแบบว่ามันคือตัวละครที่มาจากอนิเมะเรื่องอะไรนะคะทุกคนปอนึกไม่ออกค่ะทุกคนใครที่รู้นะคะก็คอมเมนต์บอกปอทีนะคะคือปอเนี่ยเคยดูการ์ตูนของเขาด้วยนะคะแต่ว่าก็แบบว่านึกชื่อไม่ออกนะคะเอ้าหายเอ้ยนี่ไงดูสิ สวัสดี คนนี้เนี่ยคือนางเอกแน่ๆเลยค่ะและปอจำชื่อไม่ได้ด้วยนะ
I have to write a report about one of how this is.
แปลว่า
Really?
ไอ้พวกนี้เนี่ยคือตัวละครที่มาใหม่นะคะทุกคนเขาก็แบบว่าเป็นแก๊งเลยนะคะแล้วผู้หญิงคนนี้คือแบบโคตรคุ้นหน้าเลยอะแต่แบบเขาเนี่ยน่าจะเป็นเพื่อนของนางเอกหรือเปล่าคะทุกคนโอ้ยจำชื่อไม่ได้อะแต่คือคนนี้เนี่ยทำ quest ให้เขาไม่ได้นะคะนี่แล้วคือคนนี้เนี่ยบอกเลยว่าโคตรคุ้นน่ะคนนี้นะคะน่าจะเป็นตัวโกงปะ แล้วก็คนนี้เหมือนกันค่ะหุยคือแบบใช่เลยอะมันคือการ์ตูนที่แบบว่าเป็นเกี่ยวกับไพ่ใช่ไหมไอเล่นไพ่อะค่ะทุกคนค่ะพอจำชื่อไม่ได้ว่ะแล้วคือแบบว่าปอแบบกำลังตื่นเต้นมือไม้สั่นหมดเลยค่ะทุกคน อุ้ยอะไรอะโฉมใหม่เหรอผู้หญิงคนนี้คือแบบว่าหน้าตาทรงผมสีผมคือเปลี่ยนไปหมดเลยค่ะก็คือเขาเนี่ยปั้นตัวละครมาใหม่ทั้งหมดเลยนะคะนี่คนนี้ก็เหมือนกันค่ะนางเนี่ยอยู่ในชมรมของชมรมดอกไม้ค่ะแล้วก็ทรงผมอะไรเอ่ยคือแบบเปลี่ยนไปหมดเลยค่ะทุกคนเป็นมอดที่ดีโคตรๆอ่ะคือเขาแบบว่าเปลี่ยนตัวละครทั้งหมดเลยนะคะคือทำให้ตัวละครเนี่ยไม่ดูน่าเบื่อเกินไปนะคะทุกคนไปค่ะแปลว่ายังมีอีกหลายๆคนเลยนะคะที่ ฮะ เฮ้ย ฮะผู้หญิงคนนี้คือ อากะค่ะเฮ้ยมีอากาศด้วยเหรอเสื้อผ้าหน้าผมนะคะเปลี่ยนไปหมดเลยค่ะมันดูแบบว่าเหมือนเป็นหมอป่าผีเลยก็ว่าได้นะคะทุกคนอากาศฉันคิดถึงเธอจังเลยอะทำไมหน้าตาเธอเนี่ยถึงได้ดูเศร้าตลอดเวลาเลยล่ะคะอ้าวทุกคน พอปอกดคุยนะคะก็คือว่าเกมอะค้างไปเลยค่ะ เกมค้างไปเลยอะแปลว่าเราเนี่ยต้องห้ามกดคุยกับอากะนะคะไม่งั้นเนี่ยก็คือค้างไปเลยค่ะทุกคนไม่ คือเราต้องรีเกมใหม่นะคะเพราะว่ามันค้างไปแล้วค่ะทุกคนไปค่ะ
A few moments later.
โอ้ยต้องมาโหลดเกมใหม่เลยเนี่ยปะโถไปค่ะไปดูกันต่อเลยดีกว่านะคะว่าจะมีใครนะคะที่มาใหม่บ้างนะคะทุกคนนางพยาบาลโอ้มี2คนค่ะคนนี้คือแบบ สวยปังเซ็กซี่หุ่นดีนะคะแล้วก็หน้าตาเนี่ยไม่ใช่ที่ปอเคยเห็นมาก่อนเลยนะคะอุ๊ยเป็นกระเป๋าด้วยอะกระเป๋าโคตรน่ารักเลยแก นี่เธอซื้อร้านไหนเหรอจ๊ะ ก็คือคุยไม่ได้ค่ะแปลว่าเขาเนี่ยเป็นแค่ตัวละครที่ยืนโง่ๆเฉยๆนะคะทุกคนแต่ว่าสวยมากค่ะเสื้อผ้าคือแบบเป๊ะปังที่สุดนะคะเซ็กซี่ไปไหนก่อน แล้วก็เฮ้ยนี่ มีคุณครูด้วยนะคะทุกคนผู้หญิงคนนี้นะคะคือเขาเนี่ยชอบรุ่นพี่เหมือนกันค่ะแล้วดูสิโอ้โหแต่งตัวอันนี้คือจะมาสอนนักเรียนหรือว่าจะมาอ่อยนักเรียนคะคุณครูขาดูสิ
Are you lost? Are you lost?
ช่างหน้าเหมือนไส้จริงๆ
Do you have a reason? Do you have a reason to be here?
เลยนะคะเนี่ยไปค่ะแล้วก็มีใครอีกบ้างนะคะ ว้าวโคตรน่ารักเลยค่ะโมเดลเนี่ยหน้าตาคือเปลี่ยนไปหมดเลยนะคะแล้วก็หน้าเนี่ยมันดูเล็กแล้วก็หวานขึ้นมากๆเลยนะคะทุกคน
I have to write a report about one of Japan's
โอ้ยคือจะบอกว่าปอเนี่ยชอบหนามหัวใจคนนี้นะคะเพราะว่านางคือสาวที่แบบดูแบบน่ารักแล้วก็ทำอาหารอร่อยด้วยนะคะทุกคนค่ะแต่ว่านางเนี่ยหน้าหมั่นไส้ตรงที่ว่านางเนี่ยเข้ามาแทรกแซงนะคะตอนที่โอซานาตายค่ะทุกคนค่ะก็คือว่าพอนางเนี่ยรู้ว่ารุ่นพี่เนี่ย เสียใจนะคะที่โอซานาตายใช่ปะก็เลยเข้ามาแทรกทันทีเลยค่ะ นี่ทุกคนอากาศคือแบบหน้าตาสวยมากนะคะถึงแม้ว่าอาจจะดูน่ากลัวแล้วก็เป็นสาวลึกลับแต่มันคือเสน่ห์ของเขานะเว้ยแกเป็นสาวลึกลับน่ากลัวน่ากลัวหน่อยเนาะทุกคนจริงๆนะไปค่ะ ไปดูกันต่อเลยดีกว่านะคะทุกคนสวัสดี เฮ้ย เหมือนปอจะเห็นอะไรบางอย่าง What เฮ้ยคือแบบนางมาด้วยอ่ะแล้วคือปอน่ะเคยเล่นตัวนางอยู่นะคะทุกคนเฮ้ยโคตรเท่เลยมาได้ไงอ่ะเฮ้ยเป็นมอดที่เขาเนี่ยยกมาหมดจริงๆนะคะสุดยอดและนี่คือหัวหน้าสภานักเรียนค่ะ นี่เลยนางคือคนที่อยู่ในจอโน้ตบุ๊กคนนี้นั่นเองนะคะนี่เห็นไหมเอ้ยเดี๋ยวนะมันใช่ปะวะ นางน่าจะเป็นคนที่อยู่ในจอนะ ถึงแม้ว่าทรงผมเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมือนทั้งหมดนะคะอุ้ยอันนี้คือห้องอะไรเนี่ย เป็นห้องที่ มีว้ายอุ้ยโดนตัวก็ไม่ได้ด้วยนะคะแปลว่าเขาเนี่ยท่าทางจะห่วงตัวพอสมควรเลยนะคะไปค่ะไปดูข้างบนกันดีกว่า ข้างบนจะมีอะไรหรือเปล่านะไปดูกันนะครับอันนี้น่าจะเป็นห้อง
<gasps> It's
ของผอ.
you! No, that would be impossible.
แล้ว
You must be...
สาม คนนี้เป็นใครกันหรออุ้ย
I'll tolerate you in my school, but not in my office.
ใครวะ ทำไมปอเกิดไม่ทันเลยอะ <laughs> เดี๋ยวนะ
Leave at once.
ผู้ชายคนนี้เป็นใครอะ
There is nothing for you to achieve
เหมือนเขาจะเป็น
I have to write a report.
here.
ลูกคุณหนูเห
How is this
Just get
รอ
really?
out.
ผู้หญิงคนนี้ก็คือแบบว่ายืนเป็นหุ่นเลยค่ะทุกคนค่ะผู้ชายคนนี้ก็ใครวะเฮ้ยใครอะใครรู้ก็เม้นบอกปอทีนะคะว่า3คนนี้คือใครนะคะ งงว่ะแต่ว่าก็แบบว่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะคือมันดูแบบว่ามีอะไรแบบว่าตื่นตาตื่นใจค่อนข้างเยอะเลยนะคะทุกคนคือไม่รู้ว่าเราเนี่ยเดินครบหรือยังนะคะคือแบบมันเยอะอ่ะมันหลายคนน่ะที่เขาเอาเข้ามาใหม่นะคะทุกคนเดี๋ยวปอจะไปดูตามข้างนอกบ้างแล้วกันนะจ๊ะไปค่ะทุกคนเราจะไปกันที่ ด้านนอกกันดีกว่านะจ๊ะดูดิแก๊งนี้คือแบบอย่างกับดารา จริงมันเหมือนแบบเหมือนมีดาราในโรงเรียนนะ แบบพวกในไอดอลอะไรอย่างเงี้ยแกใช่ปะตรงนี้มีใครอยู่หรือเปล่านะเหมือนปอจะเห็นคนนึงค่ะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนขอมาตรงนี้ก่อนแล้วกันมีจริงๆด้วยนี่เลยนางคนนี้นะคะน่าจะเป็นคิสึนะนะคะทุกคนค่ะเป็นหนังหัวใจของเราเช่นกันนะคะโอ้ my god ว้าย อะไรอะโบเป็นไรอะโบเบี้ยวเหรออุ้ยหน้าตาคือแบบว่าเป๊ะปังมากๆเลยค่ะนี่เลยค่ะอยู่ตรงนี้เลยนะคะสวัสดีค่ะคนนี้นะคะคือเป็นหัวหน้าชมรมวิ่งค่ะแล้วก็เป็นหนามหัวใจของตัวเราด้วยนะคะเน่ฉันรู้นะว่าเธอแอบชอบรุ่นพี่น่ะอ้าวทุกคนเกมค้างอีกแล้วค่ะ
A few moments later.
โอเค โอ้โห คือแบบว่าต้องมารีเกมใหม่อีกแล้วนะคะทุกคน คือแบบเศร้าอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เหมือนปอจะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ปอไม่เคยเห็นมาก่อนเฮ้ย ใครอ่ะ เฮ้ย ใครอ่ะ เฮ้ยไปไหนอ่ะ เฮ้ยไปไหน อุ้ยเดี๋ยว คือมีอะไรนะ มันคืออะไรนะโลโก้บอลน่ะมันคืออะไรวะปอจำไม่ได้อ่ะทุกคนเชลซีเหรอหรือเปล่าวะลิเวอร์พูลหรือเปล่าวะ เฮ้ยแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเยนเดเระวันเนี่ยทุกคนคือเขาก็เอามาใส่ก็ ค่อนข้างมั่วอยู่เหมือนกันนะเนี่ยใช่ไหมไหนไปดูซิว่ามีใครอีกบ้างนะคะที่ว่าเราเนี่ยต้องไปเจอนะคะเนี่ยเฮ้ยนี่ใครอะว้าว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 เฮ้ยเอ้าแล้วก็คุยกับใครอ่ะอ๋อ คนนี้เนี่ยน่าจะเป็นนักเลงนะคะเนี่ยนักเลงเหรอทำไมหน้าตาเนี่ยเหมือนจะไม่ใช่นักเลงเลยนะคะแต่ว่า เขามาอยู่ตรงนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นนักเลงหรือเปล่าใช่ปะ เฮ้ยผมสีม่วงค่ะแต่งตัวโคตรน่ารักเลยอะแกเฮ้ยใคร มีหูกระต่ายด้วย น่ารักเกินน่ารักกว่ารุ่นพี่อีกนะคะเฮ้ยใครอะหล่อชะมัดเลยอะเขาเป็นตัวละครลับเหรอคะคือต้องบอกว่าตัวละครลับเนี่ยคือเยอะจริงๆนะคะทุกคนเฮ้ยนี่แกมายืนเฝ้าใครหรอไอคนนี้เนี่ยปอเคยเห็นค่ะเขาเป็นหัวหน้านักเลงตัวแม่เลยนะคะทุกคนเฮ้ยชอบอ่ะน่ารักที่สุดในโลกเลยอุ้ยชอบที่สุดเลยอ่ะปอชอบผู้ชายคนนี้ทุกคน คนนี้ก็ชอบนะคะแต่ว่าก็แบบ ไม่เท่าผู้ชายค่ะทุกคน นี่ฉันอยู่ในเกมยันเดเระจริงๆหรอใครอ่ะ เฮ้ย ใครไม่มีชื่อด้วยนะคะแล้วปอก็ไม่กล้ากดคุยนะคะเพราะว่าปอกลัวมันจะบั๊กนะคะทุกคนอุ้ยแบบแต่งตัวอย่างกับเจ้าหญิงอ่ะมันคืออะไรกันนี่แล้วสองคนนี้นะคะปอก็ใครวะ ใครอ่ะเป็นตัวละครที่มาใหม่เหรอน่ารักที่สุดในโลกเลยอ่ะดูสิทุกคน แต่ว่าเขาเนี่ยไม่ได้บอกชื่อมานะคะทุกคนเฮ้ยถือว่าก็แบบ เป็นอีกหนึ่งมอดที่ว่าเราเนี่ยอาจจะมาเล่นหลายๆ EP เลยนะคะทุกคนเอาล่ะปอขอกลับมาที่ตรงนี้แล้วกันนะคะเพราะว่าเราเพิ่งค้างไปใช่ปะคือปอเนี่ยแอบเห็นนะคะว่ามันจะมีซุ้งค่ะอยู่ตรงนู้นด้วยนะคะเป็นซุ้งที่แบบว่า มันคืออีหยังหว่านะคะแล้วปอก็เหมือนว่าจะเห็นคนเนี่ยอุ้ยยืนอยู่ด้วยนะคะอุ้ย ใครอะพวกเธอคือใครอะเฮ้ยมีนี่ด้วยหรอไอ้เครื่องเล่นเกมอะ เฮ้ยพวกแกคือใครอะไม่เคยเห็นหน้าเลยอุ้ย อุ้ยใครอะ น่ารักมากนะคะแล้วคือเขาเนี่ยมายืนตรงนี้ทำไมกันหรอตรงนี้ก็มีคนเหมือนกันค่ะแล้วก็ใส่ชุดเมดด้วยนะคะแปลว่าคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นพนักงานหรือเปล่าใช่ไหมอุ้ยดูสิตรงนี้เนี่ยมีเครื่องน้ำแข็งใสด้วยนะคะแล้วก็มีเครื่องขายของต่างๆด้วยนะคะทุกคนแบบเฮ้ยโคตรดีงามอ่ะเดี๋ยวบอกเลยว่าคลิปหน้าเนี่ยทุกคนค่ะเราจะมาเล่นกันแบบว่าจัดเต็มเลยนะคะวันนี้ก็คืออย่างที่บอกเลยค่ะว่าปอเนี่ยแค่มาเดินรีวิวให้ดูเฉยๆนะคะว่าในนี้เนี่ยมีใครที่มาบ้างนะคะก็แบบว่าตื้นตันอะแบบตื่นเต้นเหลือเกินค่ะเอาละค่ะก็ถ้าใครที่อยากให้ปอเนี่ยมาเล่น mod ภาคนี้ต่อก็คอมเมนต์กันเยอะๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน